เอาอีกแล้วค่ะทุกคนสบู่ล้างมือที่บ้านหมดอีกแล้ว จะซื้อสบู่ใหม่ก็ธรรมดาไป งานนี้ใบกับเจ้าออขอเล่นใหญ่ ไปทำสบู่ handmade กันอีกสักรอบค่ะ ซึ่งรอบนี้เราก็เลือกลายที่น่ารักสุดๆมาเลยนะ ไปดูสิว่าจะออกมาเป็นยังไง มาค่ะทุกคนไปทำสบู่กัน ซึ่งสบู่ handmade เนี่ยใบกับเจ้าออเคยทำมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แต่รอบที่แล้วอ่ะเป็นรูปดอกไม้ ในส่วนของอุปกรณ์ข้างในกล่องนะคะ ก็จะมีนี่เลยถุงใส่สบู่แล้วก็มีเนื้อสบู่แบบนี้มาให้ มีคู่มือวิธีการทำมีแบบฟอร์ม ซึ่งรอบนี้แบบฟอร์มของเราก็เยอะมากๆ มีให้เลือกตั้งห้าแบบน่ะใดๆคือแต่ละแบบก็โคตรน่ารักเลยอ่ะแล้วใบต้องบอกก่อนนะคะว่าเนี่ยเป็นสบู่ handmade สำหรับเด็ก ซึ่งไม่อันตรายเลยค่ะ เด็กทำได้ผู้ใหญ่ทำได้ปลอดภัยสุดๆ ในส่วนของเนื้อสบู่นั้น อันแรกก็จะเป็นสีเขียวกลิ่นกีวีนะคะ อันต่อมาจะเป็นสีม่วงกลิ่นองุ่นซึ่งใบชอบกลิ่นนี้มากๆ ถัดมาก็จะเป็นสีเหลืองกลิ่นมะม่วง และอันสุดท้ายสีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่ใดๆคือหอมทุกกลิ่นเลย ในส่วนเนื้อของสบู่นั้นก็จะเป็นคล้ายๆดินน้ำมันค่ะ แต่จะมีความแข็งกว่าหน่อย ไปค่ะ ไปลงมือทำกัน รอบนี้ใบเลือกที่จะทำผีเสื้อนะคะ ส่วนเจ้าออเลือกที่จะทำแตงโม วิธีการทำก็ง่ายๆ เราก็แค่หยิบสบู่ขึ้นมา ปั้นๆให้เป็นก้อน แล้วก็เอาไปแปะไว้ตรงที่เราอยากให้มันเป็นสีนั้นๆ เวลาปั้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้เนื้อสบู่มันเข้ากันนะคะ แล้วเวลาแปะก็ต้องกดแน่นๆ เพื่อไม่ให้สบู่หลุด แล้วนี่ของใบก็ได้ลวดลายกับลำตัวแล้วนะ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวใบจะใช้สีม่วงแปะทั้งตัวเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้สบู่ผีเสื้อสีม่วงเจ้าออของเราก็คือเพลินกับการปั้นแตงโมมากๆ แล้วนี่ทุกคนใบทำเสร็จไปแล้วหนึ่งอัน ของเจ้าออก็เสร็จเหมือนกัน สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการทำสบู่ handmade ในครั้งนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องพยายามเกลี่ยสบู่เนี่ยให้มันเข้ากัน เพราะไม่งั้นมันจะหลุดค่ะทุกคน พอทำผีเสื้อกับแตงโมเสร็จใบกับเจ้าออก็รีบปั้นอันอื่นต่อแบบไม่รอช้า เนื่องจากเราต้องแข่งกับเวลาเพราะสบู่เวลาโดนอากาศนานๆมันจะทำให้แข็งตัวและปั้นยากขึ้นเจ้าออของเราก็สู้เต็มที่เลย แล้วนี่ทุกคนเสร็จแล้ว พอเราปั้นเสร็จเราก็จะเอาน้องตากแห้งทิ้งไว้แบบนี้ ห้า ชั่วโมง เออใบทิ้งไว้ข้ามคืนเลยค่ะ แล้วนี่ก็วันใหม่แล้วนะ สบู่ของเราก็แข็งสุดๆไปเลย ได้เวลาไปแกะสบู่กัน ว้าวทุกคนดอกไม้สวยมาก ดูดิรอบนี้เจ้าออทำได้ ตัดภาพมาที่เห็ดของใบก็คือน่ารักสุดๆ โอ้ยแล้วดูผีเสื้อโคตรสวยเลย แต่ทุกคนดูในการประสบความสำเร็จก็ยังมีความผิดพลาดอยู่ค่ะ สบู่รูปเท้าหมาของเจ้าออมันหลุดอ่ะหลุดออกไปตั้งครึ่งหนึ่งในส่วนของแตงโมก็ติดมาไม่หมดแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก็พอเป็นรูปเป็นร่างอยู่นะ เท้าหมาของเจ้าออก็คือสวยมากๆ ถึงมันจะขาดไปครึ่งหนึ่งก็เถอะ แต่รอบนี้เจ้าออของเราก็ happy ค่ะ เด็กสี่ขวบทำได้เท่านี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะมาม่าภูมิใจในตัวออที่สุดเลย และหลังจากที่แกะสบู่เสร็จ เราก็มาเก็บสบู่ใส่ถุงของมันกันค่ะ ตอนนี้เราก็มีสบู่น่ารักน่ารักไว้ใช้ตั้งห้าถุงเลยนะคะ เดี๋ยวไปลองล้างมือกันดูดีกว่า ดูสิว่าจะ work ไหมสรุปสบู่ของพวกเราใช้ได้จริง ฟองเยอะมากแล้วก็กลิ่นหอมสุดๆ mission วันนี้สำเร็จ